เฮ้ยเรามาถึงสนามบินแล้ว โห
กำลังอยากอยากจะบอกเลย
ครั้งแรกของการมาสนามบินของผม โอ้ฝนตกแรงมากเลยวันนี้อากาศ ชื้นจัด
โอ้ยอยากไปประเทศประเทศ
ประมาณประมาณเธอ
ด้วย
เธอเริ่มปิดไมค์ดีๆ <laughs> ประมาณเธอ
พี่ก็ด้วย
ใช่หรอพี่ก็ลืมปิดหรอ
ใช่ อืมใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ฉันดู stream จอเธออยู่นี่หว่ามีหน้าละเสียงสะท้อน <laughs> เมื่อกี้ซันเดย์เหรอ
ใช่อยากไปประเทศอังกฤษอิตาลีด้วย เยอรมันด้วย
วันนี้เราจะไปเที่ยวประเทศไหนกันคุณชนนท์
อยากไปญี่ปุ่นนะ
อังกฤษ
<laughs> ทำไม
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกไป
แต่มันไม่มีรถญี่ปุ่น
ไปอังกฤษ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าเบอร์ต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกันอ่ะเบอร์อะไรเราเราจะตัดภาพไปเบอร์นั้นเลยไงเข้าใจไหมเวลาเรานั่งเครื่องบิน <laughs> เนี่ย
อ๋อเวอร์ญี่ปุ่นเวอร์ญี่ปุ่น
อ๋อเราจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันเนาะเดี๋ยววันนี้สนามบินเปียกมากเลย
มาแล้วทุกคนกดปุ่มสีเขียวแล้วขึ้นมาได้เลย
อ้าว ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ
ต้องกดปุ่มสีเขียวก่อน
รักดี
อ๋อ
โอ้ยมาแล้วพี่อาร์ตอะตกตก
เฮ้ยโคตรสวยเลยภาพ ภาพสนามบินแม่งสวยจัดเลย อ้าว ทำไมเวลากดเข้ามาแล้วมันเป็น <laughs> มันเป็นเหมือนเกม ไอเวอร์เกมของ vrchat เลย
โอ้ไป
เฮ้ยคุณชานนท์ขอไฟยืมไฟฉายหน่อย ได้ไหมหรือมันมีแค่นี้
นี่ทำไมเดินเข้าไปเลย
อ๋อเข้าไปเลยเหรออ๋อนึกว่ามันเป็นที่มืด <laughs> ประมาณไม่รู้ว่าพอเรามานี่
ยังอยู่ข้างบน
เฮ้ยแม่งทำแบบ เอาตรงๆนี้น่าจะเป็นเบอร์สนามบินที่สวยที่สุดที่ที่ผมเคยเจอมาแล้วนะหรือเปล่าวะหรือมีสวยกว่านี้
ไม่แน่ใจ
เอ๊ะเดี๋ยว อะไรขึ้นหน้าจอ you are leaving the
มันบอกว่ามันเราลีฟเราเราออกหาดแบบ landing เรากลับอ่ะมันให้เรากลับไป
ทำไมอะทำไมไล่เรากลับ <laughs> ไม่ให้เราสำรวจเหรอ <laughs> เอ๊ะตอนนี้เราก็เดิน ตอนนี้เราก็ถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ ซื้ออะไรเหรอ
ตอนไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมภาพมันโยกๆฮะคุณชนนท์
หญ้ามันโยก
ตอนไหนอ่ะ
มันโยกแล้วแบบมันอะไรอยู่
เอออย่าโยก <laughs> นึกว่านึกว่าอยู่บนเปตอนแรกเรานึกว่าเราอยู่บนเปที่ไหนย่าย่าโยก
เนี่ย
<laughs> ฮะไปนอนแล้วเหรอ บ๊ายบายครับ เจอกันพรุ่งนี้โคตรสวย
อุตส่าห์เปิด กลับมาก็จะดูเด่นเปล่า
อืม
เพราะว่าเปิดนายพลไปแล้วก็เอาวิจรีไปสองคนแล้ว น้องสาไม่ไม่รวม
อันนี้คือซากุระใช่ไหมคุณจอน
ใช่ซากุระ
เอ้า
ได้หมดแล้ววันนี้เนี่ย
โคตรสวยเลย คนสร้าง คนสร้างสร้างสวยมากเลยอ่ะ โอ้โคตรสวยเลย เวอร์นี้สวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ยโคตรสวยเลยเฮีย
เยโด ray tracing ใช่ไหม
ดีว่ะ
ray tracing โอ้
โคตรสวยโคตรสวยทำไมตัวเกมมันเหลืองไงวะ ตัวเกมเหลืองอ๋อยเลย
คุณ คุณจะนอนก็ตัวดำปีเลย
เป็นชลิดชุบทอง
คุณคุณจะนอนก็ตัวดำปีเลย <laughs> แต่ละคนเนี่ยแม่งเป็นคนละคนละธาตุกันเลยเหมือนเหมือนอยู่คนละโลกกันนะแต่ละคนนะเหมือนเหมือนอยู่คนละโลกกันนะ
เออ เฮ้ยอยู่ตรงนี้คือ
อ๋อมันแสงมันแสงตัวละครนี่คุณชนนท์เนี่ยเนี่ย อื่นไม่หมดกันเลย ฮะ
เดี๋ยว
หิมะตก มันก็คือที่เดิมแต่หิมะตก
อ๋อคนนี้
ที่เดิมแต่หิมะตก เฮ้ยสวยมาก อันนี้ อันนี้ เซฟไว้ก่อน
เฮีย
โห เวอร์นี้เอาเรื่อง บรรยากาศแม่งแบบ ธรรมชาติจัดอะ เสกได้กี่คันคุณชนนท์
อันเดียวเหรอ่ะ
อ๋อนี่ไงใช่ป่ะอันนี้ อุ้ยไม่ต้องเข้าเกียร์ออโต้เหรอ โห เวอร์สวยมากครับท่านผู้ชม โห โอ้โอ้สุดยอดเลย ภาพสวยมาก ท่านผู้ชมครับ เวอร์นี้ภาพสวยมากท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนลิขสิทธิ์ โอ้เพลงลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์ ปิดเพลงก่อนโอ้เวอร์นี้ภาพสวยมากครับท่านผู้ชม เป็นเวอร์ขับรถที่ภาพสวยมาก โอ้โห ตั้งแต่เล่น VR Chat มา เวอร์ขับรถอันนี้มันอยู่ติดระดับแถวหน้าของ VR Chat เลยนะ เปิด ฮัลโหลคุณจนนท์เปิดไฟได้ไหม ฮะ ภาพดีมากนะท่านผู้ชมนะ ชื่อเวอร์ว่า ชื่อเวอร์นี้ชื่อว่า ทานิมาชิ โทกโทกโทกอะไรก็ไม่รู้ อ่านมา อะไรไม่รู้ ช่างมาเถอะ ลองหยุดภาพแล้วก็ไป search หาเอาเองนะท่านผู้ชมนะ ผมไปดีกว่า เกียร์หนึ่ง ใช้ spacebar ในการขับ แล้วก็เข้าเกียร์เป็น ดับเบิลยู เอส ภาพอย่างสวยเลยครับ เป็นเวอร์ VR Chat ที่เป็นเวอร์ขับรถที่ภาพสวยมาก อ่ะ ลองดู ลองดู สไตล์ แตงโมเหรอ มันเหมือนแตงโมมากเลย รูปโบลิ่งเหมือนแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs> เฮ้ย คุณชนนท์ ผมจำได้นะว่าคุณชนนท์เคยโยน
ให้แค่อันเดียว
คุณชนนท์เคยโยนสไตล์อยู่ที่เวอร์นั้นจำได้ไหม มันเหมือนกันไหมกับเวอร์นี้
อืม
การควบคุมเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ย
โอ้มันอันนี้มันไกลกว่าเวอร์นะนะคุณนัท
อ๋อ มันเลยยากกว่า
คือสนามมันไกลกว่า <laughs> มันยาวกว่าเออ
มันเลยยากกว่า
แล้วมันมีโอกาสล้างท่อสูงอ่ะมันยิ่งมันยาวยิ่งยาวยิ่งโอกาสล้างท่อสูง
อ๋อ
จับไม่ได้แย่มาก
ชีวิตจริงมันยาวแบบนี้ หรือว่าชีวิตจริงยาวแบบเบอร์นั้น
มันไม่ได้ยาวขนาดนี้นะ
ชีวิตจริงอะนะ
อืม มันก็ประมาณเวอร์นั้นอ่ะ แต่ยาวกว่านิดนึง
อื้อหือ
เออนี่ได้อยู่
ได้แล้วเนี่ย ได้หมดเนี่ยล้าง
อุ้ย
เรียบร้อย ได้หมดท่อ เอ้ย ได้หมด ได้หมด
ได้หมดท่อเหลือท่อ
เหลท่อหล่อเท่ มาดู พี ซี กันบ้างว่า พี ซี จะโหดขนาดไหน เอาละครับ โชว์ความเป็น พี ซี ของเรา ปึ้ง โอ้โห เป็นไงนะ พีซี
อุ้ย
โหตรงเป๊ะ
โอ้โห
โอ้โหมันยุ่งอยู่
พีซี พี ซี ยังโหด <laughs> แล้วเรากดลูกออกมายังไงอะ
ตรงเป๊ะ
กดลูกออกมายังไง สอนหน่อย กดรีซับ
รีสปาบอลอะ
มันจะมี respawn กด
อ๋อ
respawn
มา เดี๋ยวโชว์ พี ซี โชว์ให้ดู ดูดูดูอันนี้
โอ้โห
เฮ้ย สไตล์ปะเนี่ย โอ้โห เกือบ <laughs> เกือบสไตล์ นี่มันไซส์ ไอ้นี่มันไซส์อวตาร อี ยู ชัดๆเลยนี่หว่า ใช่ไหมคุณจานนท์ ไม้กอล์ฟอย่างใหญ่อ่ะ ไซส์อวตาร อี ยูชัดๆ
ทำไมถือมันแปลกๆเนี่ย
<laughs> อ้าว ทำไมได้ยินเสียงแป๊กแต่ไม่ไป
เอา
อ้าว อ้าว
แป๊ก
แป๊กแต่ไม่ไป อ้าว อ้าว อ้าว
เอา
เอา
<laughs>
เอา
ลองเล่นดู
บัก อื้อ
ทำไมมันไม่ไปวะ มันบั๊กวะ เอ้า เอ้า เอาที่อย่างนี้ไป
เอา
สะกิดไปนะแต่ตีแรงๆไม่ไป
เออ สะกิดไปแต่ตีแรงๆไม่ไป
ลูกกอล์ฟมันแปลก มันมันควรภูมิใจไหมเนี่ย
เออ ไป ไปต่อ ไปต่อ ไปหลุมต่อไป เอ้ย ไม่ใช่ไป เอ้ย นี่ต่อไป ระบบฟิสิกส์เกมนี้มันอะไรเนี่ย มันแบบ มันหยุดยากเกินไปนะบางที
มันจะกิ้งตกอันนี้ไปแล้วเนี่ย
เออ ชี
มันไม่มีแรงโน้มถ่วงเหรอทำไมมันไปเรื่อยๆเนี่ย
ชีวิต ชีวิตจริงมัน มันไม่น่าจะไหลนานขนาดนี้นะ มันต้องหยุดแล้วนะ
ไม่ไม่มันชีวิตจริงมันได้ไหลขนาดนี้เพราะว่าไม้ไอ้ลูกกอล์ฟมันหนักอะมันมันมีแรงต้านอยู่
ใช่มันมีแรง
อันนี้มันแบบมัน
อันนี้มันเบาเกิน
<laughs> ลูกกอล์ฟไม่มีน้ำหนักเลยอะไป
จนออกอะ
อันนี้
เรื่อย
จนออกสนาม
อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือน
จนออกสนาม
อารมณ์เหมือนตีลูกโป่งอ่ะ <laughs> เบาจัดอ่ะ
เฮ้ยหยุดแล้ว หยุดแล้ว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  หยุดแล้วใช่ไหมหยุดแล้ว
โอเค
มันคนภาคภูมิใจไหมเนี่ย
ลองดู ลองดู
ต้องเอ้า
<laughs> เป็นไรอ่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ไหล ไหลอุ้ยหยุดแล้ว เย่ เย่กูควรดีใจไหมเย่
ไม่ไป <laughs> พอ พอ ไอ้ผมขี่ได้ว่ะคุณจนนท์ นี่ไงทางออก ทางนี้ป่ะทางออก
ๆผมอยู่บนทางด่วน
โอ้ขับอย่างยาก รถเขาสะบัดอ่ะ โอ้ยแต่ภาพสวยนะ ไปทางโน้นเหรอ โอ้รถเขาสะบัดเลย ต้องเบรกด้วย ถ้าไม่เบรกสะบัดจัดอ่ะ โอ้โห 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 ถ้าเป็นชีวิตจริงน่าจะตายอ่ะ <laughs> สะบัดจัดอ่ะ ตัวเบอร์ทำ
มันสวยแต่เลี้ยวยากอ่ะ
เออ เลี้ยวโคตรยาก รถสะบัดมากอ่ะ แล้วคุณจะนอนโผล่มาได้ไงเนี่ย
ใช่
ผมกดกด get in เข้ามา มันมีให้กดจอยจอย
อ๋อ
บ้านรีสบายดีกว่าปะ
ป่ะป่ะป่ะเราเพิ่งเห็น เวอร์ที่มีเครื่องทำป๊อปคอร์นแบบนี้ ครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกเลย อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยสำหรับ VRChat
ก็บรรยากาศ
ใช่ บรรยากาศ แปดศูนย์เก้าศูนย์ เอ้ย อันนี้มันมีอยู่จริง ขนมสายไหมใช่ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เขาเรียกอะไร
สายไหม
เออ ขนมสายไหม ขนมสายไหม <laughs> หุย ดาบไฟ <laughs> คุณชนนท์ลองเบียวดิ <laughs> ข้า ข้าจะมาพิชิตบอส <laughs> ที่ดันเจียนนี้ <laughs> อันนี้ประตูมิติใช่ไหม โอ้โห ประตูพอท่อมีแสงสายฟ้าสีส้ม เดี๋ยวขอเบาเสียงเพลงก่อน เพลงโคตรดัง มาคุณชนนท์ พวกเราไปพิชิตบอสกัน เดี๋ยวบอกนะมันไปไม่ได้ มีแค่นี้ <laughs> เฮ้ย
ไปได้ไปได้ลึกด้วย
นี่มันนรกเหรอเนี่ย <laughs> เหมือนนรกจัด เฮ้ย มี มีโกเลมไฟด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นโกเลมไฟ
มันแบบนี้กว้างจังวะโคตรกว้างเลย โอ้
เมื่อกี้ผมเห็นโกเลมไฟใช่
กว้างกว่าที่คิดเอาไว้
ใช่โกเลมไฟไหมเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงโกเลม
ตีได้ไหมอะ
อ๋อไม่ใช่โกเลมนี่หว่า
ตีได้ไหมอะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs>
อ๋อจิ้มจิ้มจิ้ม
มันเป็นรอข้อ
จิ้มได้ไหมอะ
มันเป็นรอข้อ เราเห็น พวกเราเห็น monster ไม่ตรงกัน มันเป็นรอข้อ อ้าว ทำไมดาบหาย หายมีแสงแล้วอ่ะ
อ๋อที่เวลาถือมีแสงไง
มันต้องถืออะ
อ๋ออ๋อ ต้องถือ อื้อหือ มีหลายตัวซะด้วย เราจะไปถึง
จะทำแบบกว้างมาถึงไหนวะเนี่ย
<laughs> นั่นแหละเดี๋ยวทำ
โคตรกว้างเลย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตก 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 ตก
เอ้า
เอ้า ชิบหาย
ว้า
ชิบหายแล้ว
ว
ตกลาวา จะไหม้ปะเนี่ย โห ดูดู ดูมันไฟลุก ไฟลวก
กลายเป็นอนาคิน
<laughs> อันนั้นกินตกไฟอย่างเงี้ย คุณจานนท์ โอ้ย
อ๋อข้าเสียท่าน
ขึ้นไม่ได้
เราขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
คุณคุณ
อ้าว
ขึ้นไม่ได้
จะนอนพาเหาะได้ไหมคุณจะ
ใช่
เพราะเรามาผิดทางกันแล้วก็เลยตกไฟไง <laughs> เออตกลาวากัน
อันนี้เราตกลาวา
<laughs> มาผิดทาง <laughs> นั่นเป็นประตูมิติหรือประตูปราสาท
เฮ้ยกลายเป็นว่าเข้าไม่ได้
<laughs> เดินมาตั้งไกลเข้าไม่ได้
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เปล่า เออ ประตูมิติ
ผมว่าไม่นะผมว่าผมว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง
เอ้า มีต่อ <laughs> มีต่ออีก
ใช่จริงด้วย
เฮ้ยนี่เข้าได้นี่หว่า
<laughs>
ลึกมากลึกมาก
โอ้โห บิ๊กบอส
โอ้เนี่ยบอสใหญ่
นี่ไม่ใช่บอสใหญ่
ๆบอสอ๋อ
นึกว่า
เซลฟี่กับบอส
เออ มาเซลฟี่กับบอสก็ได้
มาเซลฟี่กับบอส
โห ราชาแห่งนรกปะเนี่ย มีสายฟงสายฟ้าด้วย
Let's go
อื้อหือ ราชาแห่งนรก
ผมว่าเบอร์นี้ทำดีมากเลยนะ มันใหญ่มากเลย
ใช่ใช่ ถ่ายรูปไหมล่ะ
มาก
ถ่ายรูปก่อนก็ได้มาตรงเนี้ย สักใบหนึ่ง คุณจะนอน คุณจะนอน
อืม
ตั้งแต่ผม ตั้งแต่ผมเล่นเวอร์ วี อาร์ ชั้นมาเวอร์นี้แม่งทำลาวาได้สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
ทำดี
มันทำ texture ลาวาได้สวยมากเลยอ่ะ เหมือนในภาพยนตร์เลยอ่ะ มันชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย มีชื่อปะ พญายมบาลเหรอ <laughs> โอ้โห ยืนอยู่บน ยืนอยู่บนลาวาซะด้วย